ยืนยันแล้ว OnePlus และ OPPO เตรียมใช้ Gemini Ultra บนสมาร์ทโฟนปลายปีนี้ ตั้งเป้าเป็นแบรนด์แรกที่ทรงพลังที่สุด ตอนนี้การใช้งาน AI บนสมาร์ทโฟน เริ่มเป็นส่วนสำคัญในการใช้งานทั่วไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ Google ก็เริ่มทยอยใช้งาน Gemini AI บนสมาร์ทโฟน Pixel กันแล้วครับ และล่าสุดครับ 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่จาก BBK Electronics อย่าง OnePlus และ OPPO ก็ได้ประกาศแล้วว่าจะใช้ Gemini Ultra 1.0 บนสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์ในช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ OnePlus และ OPPO ต่างก็เริ่มอัปเดตให้ใช้งาน AI Eraser เพื่อลบคนหรือวัตถุไปแล้วในสมาร์ทโฟนรุ่นหลักของตัวเองครับ โดยการทำงานก็จะคล้ายกับ Magic Eraser ของ Google ซึ่งฟีเจอร์นี้มีการทำงานบนพื้นฐานของโมเดล AI ของตัวเองที่เรียกว่า Android GPT และในงาน
And
Cloud Next 2024 ของ Google ทาง OnePlus และ OPPO ยืนยันว่าสมาร์ทโฟนของตัวเองจะได้รับฟีเจอร์ต่างๆ ที่ขับเคลื่อนโดย Gemini AI เช่น การสรุปข่าว สรุปเสียง และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดย Gemini Ultra 1.0 จะถูกใช้งานจริงในช่วงปลายปีนี้ ทั้งยังวางแผนที่จะนำประสบการณ์ AGC ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพื่อจัดลำดับความสำคัญ
AIGC
ความต้องการของผู้ใช้งาน และการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้ทั้งสองแบรนด์ก็ตั้งเป้าหมายเป็นแบรนด์แรกๆ ที่จะเปิดตัวใช้งานอย่างเป็นทางการในรุ่นเรือธงของแบรนด์ ซึ่ง Gemini จะมีหลายเวอร์ชันอย่าง Gemini Nano เป็นรุ่น AI ที่เล็กที่สุด ขณะที่ Gemini Pro มุ่งเน้นไปที่การใช้งานที่หลากหลาย โดยที่ Pixel 8 Pro และ Galaxy S24 Series ของ Samsung มี LLM ทั้ง 2 รุ่นผสมกันให้มีคุณสมบัติที่ว่านี้ครับ
กัน
ส่วน Gemini Ultra มีไว้สำหรับงานที่มีความต้องการมากขึ้น และสามารถใช้งานเซิร์ฟเวอร์ของ Google ได้ด้วยครับ